จะไปแลก Japan Rail Pass นะคะ แต่กระเป๋าใบใหญ่ เดี๋ยวต้องไปขึ้นลิฟต์ ลงไปข้างล่าง
This escalator goes up to the first floor.
นี่คือรอบๆชั้นล่างนะคะ มาซื้อพาสต่างๆ หรือมาซื้อ Narita Express เข้าเมืองได้เลยค่ะ พวกที่ซื้อตั๋วออนไลน์ หรือซื้อตั๋วกับเอเจนต์มา ก็ต้องมาแลกที่นี่ค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะไปเข้าแถว แต่เจ้าหน้าที่บอกว่ามีอีกจุดหนึ่ง ถ้ามี voucher แล้วไปแลกได้เลยแม่เลยมาแลกที่โซนออฟฟิศตรงนี้ค่ะ
แม่ค่ะ
แล้วเลยสอบถามเลยว่าต้องจองกระเป๋าบนรถไฟหรือเปล่า สรุปว่าถ้าไม่เกิน ยี่สิบแปด นิ้วไม่ต้องจองค่ะ ตรงนี้เลยจองสองอย่าง Narita Express กับชินคันเซ็นที่จะไปลงที่ Atami ค่ะ เดี๋ยวตามแม่เปิ้ลมาเรื่อยๆก่อนนะคะ ว่าจะไป Atami ยังไง ได้ Jr Pass หลักมาแล้วค่ะ กับตั๋ว Narita Express นะคะ ที่บอกคิวรถค่ะว่าเวลากี่โมงก็ไปลงที่ไหน
แล้ว
เพื่อจะไปขึ้นชินคันเซ็นเดินตามป้ายสัญลักษณ์แดงๆเลยค่ะ
ค่ะ
ขึ้นรถเนี่ยก็ต้องขึ้นคันตามเวลาที่จองเลยนะคะ
お持ちでないお客様は、
เพราะในบัตรจะมีแจ้งว่ารถคันที่เท่าไหร่
総武快速線、
ที่นั่งเบอร์อะไร
総武線各駅停車、
รถจะมาตามเวลาเป๊ะเลยค่ะ
内房線、外房線、
เดี๋ยวแม่เล่าให้ฟังว่าคุยกับเจ้าหน้าที่มาว่าจะไปลงที่ไหน
京成線、千葉都市モノレールはお乗り換えです。
ตอนแรกว่าจะลงที่โตเกียว
千葉を出ますと、
เพราะเป็นสถานีหลักไปขึ้นชินคันเซ็นลงได้ทุกที่
次は東京に停車いたします。
เจ้าหน้าที่บอกจะไปลงทำไมโตเกียว วุ่นวาย ไปลงชินากาวะดีกว่า ต่อไป Atami ง่ายกว่า ก็ตามนั้น
Remember the combination number of the lock. You can get your baggage at the terminal station.
为了避免列车到站时的拥。
東日本成田エクスプレスをご利用くださいまして、誠にありがとう。
เดี๋ยวลงป้ายนี้นะคะ ชินากาวะ แล้วเดี๋ยวไปต่อ Atami ชินากาวะ Be careful for the gap. เราจะไป ที่สิบสอง ไปขึ้นรถชินคันเซ็นกันค่ะ